เปรียบการทำธุรกิจเป็นเหมือนเก้าอี้ที่มี 3 ขา เพื่อจะให้เห็นชัดค่ะว่า เก้าอี้ขาแรกก็คือตัวเราเอง ขาที่ 2 ก็คือธุรกิจ ขาที่ 3 ก็คือการเงิน ถ้าหากว่าขาใดขาหนึ่งโยกเยก ก็จะกระทบกับขาอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปิดธุรกิจ แล้วตัวเรามีปัญหาทางด้านการเงิน มีปัญหาครอบครัว มีปัญหาส่วนตัวใด ๆ ทั้งสิ้น มีการหย่าร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ แน่นอนว่าจะกระทบกับธุรกิจและการเงิน แล้วก็จะกระทบกับครอบครัวของตัวเราเองด้วย เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลย ถ้าหากเรามีปัญหาการเงินของร้าน ครอบครัวเราก็จะได้รับผลกระทบ ตัวเราเองก็จะได้รับผลกระทบ ธุรกิจเราก็จะได้รับผลกระทบ ลองนึกนะคะว่าจริงหรือไม่